แล้วมีขนมอยู่ไหม
อ่ะให้ขนมเขาสิให้ขนมเขาสิหนู
แบมือแบมือแบมือ
อ่ะหยุดหยุดบอกชายหยุด
หยุดหยุดหยุดแบมือ
หยุดเออหยุด
แบมือแม่จะกระจีมือมันกินนิ้วหนูแบมือแบมือ
หยุด เอานี่มา
มันกินนิ้วหนู
ชายหยุดชาย ชายหยุด ชาย
ล่อใหม่ล่อใหม่ เปิดประตูให้ชายพี่เข้าไปมาจะได้จับง่ายๆ
ยังไงก็ได้ จากนี้ไปจะฝึกเด็กสองคนนี้เป็นเด็กเลี้ยงม้า ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อเทนครับชื่อตินครับ
ใครดื้อกว่ากัน
เทนสามสอง ดูข้างล่างมั้งก็ได้
กลับบ้านแล้ววัวกลับบ้านแล้ว
พี่เก่งครับ
<laughs> บายบาย วันนี้เข้าฟาร์มค่ะโอ้ยแม่ฝนมาอีกแล้ว จำม้าข้างบ้านที่เราเล่าให้ฟังได้ไหมเดี๋ยวส่งให้ดู นี่อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้คงอยากเล่นกับม้าเราเหมือนเดิม ห้าห่วง ห้าห่วงค่ะ ห้าห่วง จำห้าห่วงลูกรักของพี่กิได้ไหม กินหญ้านะลูกเยอะๆอ้วน ใครๆก็ว่าพี่กิเลี้ยงม้าผอม โอ้ โอ้ ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ฮ่า ห้าห่วงลูกรัก ห้าห่วงลูกรัก โฟมอส อันนี้อะไรอันนี้น้องทรี น้องที อ่ะกินไปกินไป นี่ไง พ่อ ชื่ออะไรนะเวลคัมตัวผู้ชื่อเวลคัมสีขาวค่ะ อันนั้นตัวแม่ค่ะ ชื่อกิฟกิฟต่อช่วงนี้ช่วงออกไข่ได้4 ฟอง5 ฟอง6 ฟองแล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้เอากลับบ้านอีก1 ฟองค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะการฟักไข่ห่านนะคะ ใส่ข้างบนแล้วตกค่ะไม่ได้มันเป็นช่องใส่ไข่ไก่นะ ก็ไว้ตรงนี้แล้วก็วางนอนแล้วก็กลับได้ก็พยายามช่วยเขากลับหน่อยจะได้แบบว่าไม่แข็งตัวนะคะ30 วันค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันไปนะจ๊ะ